ให้พึ่งตนพึ่งธรรมอานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความผัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมีอานนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้อานนท์เปรียบเหมือนเมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นเหลืออยู่ส่วนใดเก่าคร่ำกว่าส่วนอื่นส่วนนั้นพึงย่อยยับไปก่อนข้อนี้ฉันใดอานนท์เมื่อพิกุสงมูใหญ่มีทำเป็นแก่นสารเหลืออยู่สารีบุตรปรินิพานไปแล้ว ฉันนั้นเหมือนกันอานอนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีความชำรุดไปเป็นธรรมดาสิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้อานอนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะจงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะอานนทิขุมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานน ภิกุในธรรมวินัยนี้พิจรารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่พิจรารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่พิจรารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่พิจรารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่มีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติพึงกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานน์พิกุอย่างนี้แลชื่อว่ามีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณนะมรมรนะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณนะนนรรรรมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณนะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณนะเป็นอยู่อานน์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจกต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่อานนท์พิขุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาพิขุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุด